ปักธงชัยครับ ก็สภาพปราสาทก็ เหลือประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่เหลือแต่ซากกับฐานครับ อ่านดูป้ายเมื่อกี้นี่ก็มีสระน้ำล้อมรอบนะครับ มีปราสาทประธานนะครับ บริเวณรอบๆนี้เป็น สระน้ำหมดเลยครับ โอ้ทางเข้ามานี่ก็ทางเข้านาชาวบ้านครับ แต่รถเก๋งก็พอมาได้ครับ แต่ว่า ก็มาเฉพาะช่วงที่ ไม่ใช่หน้าฝนครับ นี่ครับ ก็อ่านป้ายเมื่อกี้คือมี ระเบียงแก้วล้อมรอบตัวปราสาทประธานนะครับ นี่ครับเป็นฐาน กำแพงนะครับนี่ครับ ระเบียงแก้วครับ แต่ว่าที่ สังเกตดูยังมันโครงสร้างของตัวปราสาทประธานนี่ไม่เห็นครับ น่าจะเป็นตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเข้าไปชม นี่ครับ ฐานส่วนใหญ่เป็น หินสีแดงครับ ก็บางช่วงก็มี หินทรายด้วยครับเนี่ยน่าจะเป็น ร่องไว้ใส่ไม้ครับ เพราะว่า มัน เกือบพันปีมันก็น่าจะหายไปหมดแล้วครับ แต่ว่า เสากรอบประตูยังมีร่องรอยอยู่ครับเนี่ย ขออนุญาตขึ้นไปครับ นี่ครับ ยังเป็น ลายแกะสลักอยู่ครับ น่าจะเป็น เสากรอบประตูครับ ดูครับ <laughs> สมัยแต่ก่อน นี่ครับเขาวางหินครับ เขาจะสลักครับ แล้วก็วางทับกันครับ ก็ถ้ามีหินเข้า มาทับด้านบนเป็นหลังคาไปมันก็จะแน่นครับ แล้วก็ มันจะไม่เคลื่อนย้ายด้วยครับ เพราะว่าเขาจะทำให้หินมันหยาบๆครับ เสียดายมันเห็นแค่นี้ครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลชุมชนมากครับ ก็เห็นโครงสร้างฐาน นี่ก็เป็น กรอบประตูครับ ก็อันนี้ก็เป็น ยังมี อันนี้อยู่เลยครับนี่ครับ เป็น ลูกมะหวดครับ เป็นคล้ายๆเป็นกำแพงครับนี่ครับ ก็มีคนนำพระพุทธรูปมาไว้กราบไหว้บูชาครับ อันนี้ก็เป็นเสากรอบประตูด้านหน้านะครับ เหลือแค่นี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหินทรายครับ เพราะว่า ไม่มี บ้านชาวบ้านอยู่เลยครับแถวนี้ อยู่ใน ป่าลึกเลยครับ ก็ หินฐานหินเสาหินกรอบประตูนี่ก็ กระจัดกระจายกันเลยครับ เป็นปราสาทสระหินนะครับ สระน้ำมีสระน้ำหมดเลยครับ ด้านหน้าก็สระน้ำครับ แต่อ่านป้ายบอกมีปราสาทประธานน่าจะจุดนี้ครับปราสาทประธาน เพราะว่าจุดนี้มันฐานมันค่อนข้างเล็ก โครงสร้างเดิมก็ ไม่เห็นครับ นี่น่าจะเป็นฐานของ ปราสาทประธานนะครับนี่ครับ มันต้องแบบลองขุดฐานดูครับ ว่าลักษณะเป็น แบบไหนครับ แต่อ่านป้ายเขาบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ น่าจะจุดนี้หรือเปล่าครับ ไม่จุดนี้ก็ จุดนี้ครับแต่จุดนี้ไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่ามันเล็ก นี่เป็นทางด้านทิศเหนือ นู่นอันนั้นเป็นทางทิศตะวันออกครับ เห็นฐานครับ นี่ครับน่าจะเข้าทางนี้ครับ ส่วนใหญ่ปราสาท ก็จะสร้าง ทางเข้าไปทางตะวันออกนะครับแล้วแต่ปราสาทนะครับ ปราสาทพิมายกับปราสาทเมือง แขกนี่ทางเข้าอยู่ทางทิศใต้ครับ ก็ ถือว่า ยังมีกำแพงล้อมรอบนะครับเนี่ยปราสาท สระหินครับ อยู่ที่อำเภอปักธงชัยครับ เดี๋ยวยังไงเราก็จะ ขอบินโดรน ถ่ายภาพ ทางอากาศก่อนนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ จะลงคลิปให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บข้อมูลเก็บ ภาพก่อนนะครับ ขอบคุณครับ